การป้องกันการรั่วซึมจากการเจาะหรือว่าต่อท่อมีหลายวิธีนะคะ วันนี้มีพามาดูยางประเก็นไฮโดรซิลที่พัฒนามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ มาดูกันว่าง่ายขนาดไหนนะคะ
ให้ใช้ hole saw หรือว่าดอกเจาะตามขนาดที่ระบุไว้ด้านหลังของฉลากสินค้านะคะ เพราะว่าแต่ละไซส์จะใช้ขนาด hole saw ที่แตกต่างกัน โดยที่ไฮโดรซิลจะมีขนาดตั้งแต่ครึ่งนิ้ว สามทับสี่ หนึ่งนิ้ว หนึ่งทับสี่ นิ้วครึ่ง สองนิ้ว แล้วก็สามนิ้วนะคะ การเจาะด้วย hole saw หรือดอกเจาะจะได้รูที่มาตรฐานและเรียบ แล้วก็กดยางไฮโดรซอลงไปให้สุดและก็แน่นนะคะ ก่อนใส่ท่อหรือว่า fitting ให้ทาด้วยน้ำสบู่ที่ท่อหรือตัว fitting เพื่อช่วยในการหล่อลื่นนะคะ ยางไฮโดรซิลใช้สำหรับเดินท่อน้ำเข้า ที่มีพื้นผิวเรียบและผิวโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ หาซื้อได้ที่ไทวัสดุดูโฮมและ เฟซบุ๊ก ไฮโดรซิลประเทศไทยนะคะ